สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดปีเถาะประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก สิบสอง ปีครับ โชคชะตาในเดือนนี้ของท่านอาจจะพลิกผันและตกต่ำลง มีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยสดใส กลับกลายเป็นมีเมฆหมอกเข้ามา ทำให้ชะตาชีวิตของท่านอาจจะแย่ได้ในช่วงเดือนนี้ครับ ดาวจันทรคติที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีเถาะในเดือนพฤษภาคม มีดาวหลายดวงที่อับแสงลงครับ และในกลุ่มดาวปรากฏดาวพิฆาตเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นเดือนนี้อาจจะต้องวางแผนและใช้สติในการดำรงชีวิตอย่างมากครับ เดือนนี้ศัตรูของท่านจะมีกำลังค่อนข้างมาก ดังนั้นปัญหาและอุปสรรคที่เกี่ยวกับงานจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ สิ่งสำคัญในช่วงนี้ควรทำใจให้สงบและพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามา งานในเดือนนี้ไม่ราบรื่นแน่นอนครับ และสิ่งสำคัญควรระมัดระวังคำพูดครับ เพราะท่านอาจจะสร้างศัตรูในที่ทำงานเพิ่มขึ้นอีก สำหรับธุรกิจในเดือนนี้ครับ ยอดขายจะไม่ค่อยดี ดังนั้นอย่าคาดหวังอะไรมากครับ ส่งผลไปถึงรายรับที่เกี่ยวกับการเงินของคนที่เกิดปีเถาะครับ รายรับของท่านจะลดลง แต่ยังโชคดีครับที่ยังมีดาวมงคลปรากฏอยู่บนกลางท้องฟ้าที่เกี่ยวกับด้านการเงินของคนที่เกิดปีเถาะปรากฏและส่องแสงยังตัวท่านอยู่ ดังนั้นครับการเงินจะได้รับความช่วยเหลือ และยังจะหมุนสะพัดและผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสบายครับ ด้วยดาวในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีเถาะค่อนข้างที่จะอับแสงนะครับ โดยเฉพาะดาวที่เกี่ยวกับความรัก ความรักของคนที่เกิดปีเถาะ ความรักของท่านจะไม่ราบรื่นครับ มักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง ทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ แต่จะทำให้เกิดความเครียดค่อนข้างมาก เดือนนี้ควรที่จะหนักแน่นเข้าไว้นะครับ ควรฟังเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีมือที่สามเข้ามาสร้างความแตกแยกให้กับท่านและคู่ครองได้ครับ มือที่สามนี้อาจจะเป็นญาติพี่น้องของท่านก็ได้ ไม่ได้มองถึงเรื่องชู้สาวนะครับ อาจจะเกิดการยุแยงทำให้คนรักของท่านเอาใจออกห่างได้ครับ สุขภาพในเดือนนี้ครับ หนักไปทางด้านอารมณ์นะ จะค่อนข้างแปรปรวนและโมโหหงุดหงิดง่าย แต่ด้านร่างกายของท่านอาจารย์มองว่าป่วยค่อนข้างยากครับ และอุบัติเหตุไม่มี ปลอดภัยตลอดทั้งเดือนครับ ปัญหามาจากความเครียดที่เกิดจากคู่ครองของท่านโดยตรง โชคลาภของคนที่เกิดปีเถาะในเดือนนี้มีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ยังพอลุ้นได้ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีเถาะที่เกิดอยู่ในพศสองพันห้าร้อยหก และเกิดอยู่ในพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ มีโอกาสที่จะถูกหวยเช่นกัน หมายเลขนำโชคในเดือนนี้ได้แก่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขห้าครับ จังหวะและโอกาสของคนที่เกิดปีเถาะในเดือนพฤษภาคมมีค่อนข้างน้อยครับ และศัตรูค่อนข้างมีกำลัง ดังนั้นควรประคับประคองและใช้สติในการดำเนินชีวิตของท่านครับ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดปีเถาะทุกท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ